มันแตกตัวมันง่ายมากค่ะมันเลิศมากทำถึงมากพี่แอน flash sale จะมาตอนไหนพี่ flash sale จะมาตอนไหนจ้าพี่แอนจ๋า สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
อ่าพี่เจน
จ้า
อ่าน้องโอนไปตั้งแต่บ่ายสามแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นทีอะค่ะ
ใครนี่
อ่าติดต่อจากแบรนด์กาวินค่ะ
ตัวเบนไหนนะสินค้าอะไรน้อง
เป็นมอยเป็นเป็นมอยเจอไรเซอร์ค่ะพี่
มอยเจอไรเซอร์
ขึ้นรูปใช่ไหม
ที่ขึ้นรูป
ที่ขึ้น
อ่า
ใช่ไหม
โอเคโอเค
ขึ้นรู้
อ๋อได้โอเคจ้ะรู้เรื่องรับทรัพย์
สวัสดีค่ะ
จ้า อ่าลูกค้าหาพี่แอนราคาเป็นไงพี่แอน พี่แอนจ๋า พี่แอนราคาเป็นไง flash sale มาตอนไหน อะไรยังไงพี่แอนสวัสดีจ้า
คือมัน
ฮัลโหลค่ะพอดีว่าหนูส่งสินค้าไปแล้วอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
สินค้าอะไรจ๊ะ
ลูกชิ้นค่ะ
ลูกชิ้นมาแล้วใช่ไหมเออกำลังหิวเลยเดี๋ยวพี่ขึ้นเร็วๆนี้นะพี่หิวพอดี
ได้ค่ะส่งแมสไปแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ
ได้ของแล้วจ้ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับอันนี้จากแบรนด์จากแบรนด์สุริพรนะครับได้รับของหรือยังครับผม
ครับ สุรีพรยังค่ะ
ยังไม่ได้รับใช่ไหมครับพอดีโอนโอนชำระไปแล้วนะครับผม
จ้า ได้จ้ะเดี๋ยวรอของมานะ
ได้ครับเป็น cushion นะครับฝากด้วยนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เธอ ของพี่แอน ของพี่แอนตอนนี้ราคามาหรือยังพี่แอนจ๋าที่พี่แอนบอกว่าราคาพิเศษมันขึ้นหรือยังอ่ะ พี่แอน ฮะ
โอเคเนี่ยแป๊บทำหมดตัวอยู่ตรงนี้นี่นะเส้นแป๊บเดียว
เออ พี่แอนตอบบีหรือยังอ่ะ flash sale มาตอนไหนอ่ะ
ติดติดต่อติดต่องานนั้นแป๊บหนึ่ง ไอายุที่ไปเจนเดี๋ยวเลยไอ้ อ๋อ โอเค
อะไรนะ
พี่กันสรุปงานมาในไลน์ติดต่องานค่ะเยอะแยะเลย
เออต้องรอก่อนตามคิว
พี่กันตามคิวนะเพราะว่าหน้าเซตตอนเนี้ยนั่นเนียนเลย
ต้องตามคิว
หน้าเซ็ตยังไม่ทันเลย
อืมโอเคแป๊บเดียว นี่กับบ่ายส้มเหมือนกัน <laughs> แป๊บเดียวค่ะ
อืม
ลายลายนั่นแหละเพราะว่าเนียนค้างอยู่ หรือว่าลายหน่วยก็ได้
อืม
เออ ส่งมาจ้ะ ครับครับโอเค จ้าจ้า
มาแล้วร้อยเก้าบาทของพี่แอนทุกค นบีเจลพี่แอนขึ้นร้อยเก้าบาทพี่แอนขอบคุณค่ะร้อยเก้าบาททุกคนกดให้พี่แอน หนึ่งพัน หลอดเร็วๆ หนึ่งพัน หลอดค่ะร้อยเก้าบาท หนึ่งพัน หลอดให้พี่แอนหน่อย
แล้วแล้วถ้าพรุ่งนี้เราจะอะไรอีกไหมคะเท่าแก่น้อย
ไลฟ์ปกติ มาค่ะพี่แอนพี่แอนปรับให้หนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วทุกคนดู เจลนะคะว่านหางจระเข้อะโลเวล่าเจลใช่ไหมอะโลเวล่าเจลของพี่แอนน้องบีมี brief ปะ ของพี่แอนพี่แอนน่ารักมากทุกคนตอนนี้นะคะนอกจากจะรอคิวนานแล้วก็ยังปรับราคาให้ทุกคนอีกนอกจากจะรอคิวนานแล้วยังมาปรับราคาให้ทุกคนอีกนะคะร้อยเก้าบาททำให้ถึงทำให้จึ้งเร็ว อ่ะบีอ่านมาเลย
ตัวเจลอะโลเวล่านะคะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวลดการอักเสบ
อืม
ลดการระคายเคือง
อืม
ทำให้สิวยุบ
ค่ะ
แล้วก็ลดการเกิดสิวใหม่ แล้วก็ช่วยให้ผิวเรียบเนียนขึ้น เป็น
อ่าเน้นๆคือใครมีสิวให้ใช้นะคะเจลพี่แอนตอน่
ใช
นี้เหลือร้อยเก้าบาทกันแดดเหลือร้อยห้าสิบเก้าบาท
ใช่ค่ะ สี่สิบมิลลิลิตร นะคะ เป็นอะโลเวล่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีคอลลาเจนด้วย
เออมีคอลลาเจนด้วยคือเลิศจึ้งทำถึงมากค่ะตอนนี้ฮอตไปห้าร้อยกว่าแล้วนะคะพี่แอนน่ารักมากนอกจากจะรอได้และที่สำคัญนะคะพี่แอนคือให้ราคาร้อยเก้าบาทให้ราคาร้อยเก้าบาทลูกค้าจิ้มได้เลยค่ะของพี่แอนนะคะไอออร่านะคะแบรนด์ดังนะคะตัวนี้แบรนด์ดังอุ้ยตอนนี้ยอดมาแล้วสองหมื่นแล้ว
อ่าใช่ค่ะ
ห้าหมื่นก่อนเลยห้าหมื่นให้พี่แอนก่อนเลยห้าหมื่นนะคะเจลก็ได้กันแดดก็ได้นะคะลูกค้าของไอออร่านะคะแบรนด์ดังแบรนด์ดังเธอแล้วนะแล้วนะไม่กดเจลกันแล้ว ขอดูหน้ากันแดดโอเค นี่ อันนี้เนื้อของเจลอันนี้เนื้อของกันแดดนี่หู ออร์แกนิก มึงเกี่ยง่ายมากเกี่ยง่ายสุดๆอันนี้เจลอันนี้กันแดดนะคะสองตัวนี้นะคะกดในตะกร้าได้เลยกดในตะกร้าได้เลยค่ะกดในตะกร้าได้เลยเหลือร้อยเก้าบาทอุ้ยมาแล้วสามร้อยบ้านแล้
โอเค
ว
ส่วนตัวกันแดดนะคะก็จะเป็น ป้องกันผิวจาก ยู วี เอ และ ยู วี บี ปกป้องผิวจากฝุ่นลดมลภาวะต่างๆนะคะ แล้วก็ปกป้องผิวจากแสงสีฟ้าหรือว่าบลูไลท์
เออ
แล้วก็ช่วยป้องกันผิวหมองคล้ำด้วยนะคะทุกคน
เออ
ขนาด สิบห้ามิลลิลิตร จ้า
เอ อขนาดสิบห้ามิลลิลิตรค่ะสี่ร้อยบ้านแล้วอีกหกร้อยบ้านได้ไหมอีกหกร้อยบ้านได้ไหมนะคะจะเอาเจลหรือกันแดดก็ได้ถ้าหน้ามีสิวอยากบำรุงกดเจลถ้าเกิดว่าอยากใช้กันแดดกดกันแดดแบรนด์ไอออร่าได้เลยนะคะห้าร้อยบ้านแล้ว ห้าร้อยบ้านแล้วห้าร้อยบ้านแล้วทำให้ถึงค่ะพี่แอนเขารอมาขนาดนี้ไอออร่าเท่านั้นนะคะจังหวะนี้นะคะร้อยเก้าบาทราคา
ค่ะ
flash sale จากร้อยห้าสิบเหลือร้อยเก้าบาทจะเอาเจลหรือกันแดดได้หมดจะเอาเจลหรือกันแดดได้หมดเมืองจนถึงเวลานี้ลิปของพี่กระเตก็ยังไม่ออกงงมากมามามาสามร้อยหลอดสุดท้า
ได้โอเคแป๊บ โสมใช่ไหม เท่ากัน เท่ากัน โอเค
จึงมาก
เอ่อ
สามร้อยหลอดสุดท้ายคุณพี่คะ
แป๊บนะคะ โอเคค่ะ
สามร้อยหลอดสุดท้าย
อุ้ยค่ะ
เจล
ขายงานให้พอยูเอาเจ้าด้วย
ล่าสุดสปอนข่าวไล่บอดอยู่โอ้
เดี๋ยวเอาแบงแบงไปก่อนนะ
บีอย่าทิ้งพี่ดิ
เดี๋ยวแบงกัน
เออดึงตะกร้ายังไง
พี่เอาไปให้เดี๋ยวไปคุยก่อนแป๊บนึง
โอเค เออล่าสุดอืม มาค่ะมาค่ะมาค่ะวิพันบ้านเลียงโทรขออีกสองร้อยหลอดเท่านั้นแบรนด์ของพี่แอนนะคะตัวเจลพี่แอนลดราคาให้นะคะจากหนึ่งร้อยห้าสิบเหลือหนึ่งร้อยเก้าบาทนะคะเจลว่านหางจระเข้ใครที่มีสิวผิวไม่สม่ำเสมอผิวไม่ดีนะคะกดได้เลยอีกสองร้อยหลอดนะคะหนึ่งร้อยเก้าบาทอีกสองร้อยหลอดร้อย สองร้อยหลอดกันแดดไดฟูกุออกแล้วนะคะวันนี้ไปตามดีเซ่ให้มาวนเร็วถ้าดีเซ่วนก็คือได้เลย ถ้าดีเซ่วนก็คือได้เลยดีเซ่วนก็คือได้เลยนะคะหรือว่าใครจะเอา กันแดดของ อ่าพี่แอนตอนนี้นะคะราคาจากสองร้อยเก้าสิบเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะเป็นของไอออร่านะเกี่ยง่ายมากๆของไอออร่าเกี่ยง่ายมากๆจิ้มในตะกร้าได้เลยจิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะหนึ่งชิ้นคือเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทคือจึ้งทำถึงไม่ไหวนะคะ เก้าพัน คนกำลังกดดูสินค้าพระเจ้าช่วยขอบคุณค่ะ ร้อยหลอดสุดท้ายเร็วๆค่ะ ร้อยหลอดสุดท้ายจะเอาหลอดไหนจิ้มเร็วร้อยหลอดสุดท้ายร้อยหลอดสุดท้าย ร้อยหลอดสุดท้ายตอนนี้ลูกค้าเริ่มตามแล้วลูกค้าขอคนรับได้เรื่องคิวนะคะเรื่อยๆเรียงๆมานะคะลูกค้าอย่าทำให้เจนนี่ตกใจนะเจนนี่จะตกใจนะลูกค้ารอหน่อยนะลูกค้าทำให้เจนนี่โต๊กกระใจนะคะร้อยเก้าบาทนะคะจิ้มในตะกร้าได้เลยร้อยเก้าบาท จิ้มได้เลยจิ้มได้เลยห้าสิบหลอดสุดท้ายห้าสิบหลอดสุดท้าย ถูกค่ะ
จิ้มเลยค่ะราคาดีมากวันเนี้ย
ราคาราคามีผลสินค้ามีผล แค่นี้เลยคือไม่ต้อง
ใคร ใครที่เห็นในไลน์เนี้ยคือคุ้มสุดแล้ววันเนี้ย
ถูกไม่ต้องกลัวจะแบบว่าขายได้หรือไม่ได้ค่ะอย่างน้อยได้ engage ก่อนแล้วก็เรื่องของลูกค้าจะจิ้มหรือไม่จิ้มนะคะแบรนด์ต้องทำราคามาให้เจนนี่แบบจึ้งๆด้วยเท่านั้นนะคะมันถึงจะจึ้งนะคะมา โอเค เรียบร้อยนะคะสำหรับแบรนด์ไอออร่าขอบคุณพี่แอนมากๆเลยนะคะพี่แอนค่ะราคาน่ารักมากๆน่ารักที่สุดเลยขอบคุณมากค่ะ
ต่อไปสเปรย์ฉีดผม
ไป สเปรย์ฉีดผม
อันนี้ผมแห้งๆผมหมาดๆคือใช้ได้เลย
ของครูเบียร์ที่เขาวนน่ะ
เดี๋ยวมาให้ค่ะ
เขาวนอะไรเหรอ
น้ำซอส
เขาวนอีกรอบนึงเหรอ
ใช่ค่ะจ่ายแล้ว
ขอครูเบียร์ก่อนนะ
ได้แล้ว
เขารอนาน
พี่
ลูกค้าหนูรอนานกว่า
เขาแบบว่าแจ้งวนตั้งแต่เราลงไลฟ์
ลูกค้าจิกหัวหนูแล้ว
แต่นี่ก็ไป
เลยอย่านะกอนตี้วีนนะ
อันนี้ก็ไปสองเหมือนกัน
ของครูเบียร์บ่ายสอง มาค่ะ ไปตามครูเบียร์มาค่ะทุกคน มาละ ต้มมาม่ามาสิ ขอบคุณค่ะ น้ำซอสครูเบียร์
อืม
พันถุง โชว์ศักยภาพ โชว์ศักยภาพ อ๋อครูเบียร์เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้เหรอ งั้นลบก่อน มาแล้วเหรอ ใครเอามาให้อ่ะ แก๊ปอ๋อ มึง แก๊ปเอามาให้
ลูกค้าหนูรอต่อ
แก๊ปเอามาให้
ต่อในที่นี้คือจะตั้งตำต่อให้ขึ้นก่อน
อ๋อก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมาเหรอ ของของครูเบียร์ปะ หรือว่าก๋วยเตี๋ยวแบรนด์อื่น ไอ้นี่มันลูกชิ้นของลูกค้านะบ่าว
นี่มันเป็นเนื้อก๋วยเตี๋ยว
ยูจิน มีรูปหัวใจด้วย อ๋อ มีรูปหัวใจด้วย ดูซิมีอะไรอีก ให้มาเยอะเลยนะน้องเบียร์ ขอดูอีกนะบ่าว มาดูซิครูเบียร์ให้อะไรมาบ้าง เอามาทั้งถุง ครูเบียร์โปรต้าได้เลยค่ะ ส่งมาเยอะทำไมคะ พี่ไม่ได้อยากกินนะคะครูเบียร์
ลูกค้าบอกจะจ้างพี่ยูด้วยพี่ยูอยู่ไหมอะขึ้นไลน์หน่อยสิ
เนื้อ หมูเขาไลฟ์อยู่คนดูห้าหมื่นแกไม่เห็นไง
เอา
อืม
เอางั้นถือของไปให้ก่อน
ไม่ได้อยู่ข้างบน
เอา
เนื้อ
ลูกค้าบอกว่าจะจ้างพี่ยูนะ
ครูเบียร์ส่งอะไรมาตั้งเยอะแยะคะ คิดว่าพี่จะแพ้ทางอะไรแบบนี้หรอ หืม
ลูกค้าบอกว่ารอพี่เจนนี่นาน
บ้านพี่มีแค่สามคนเนาะ สี่คนจ้าย่า
ของครูเบียร์เหรอคะ
ใช่ วนรอบสองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เข้าใจแล้วใช่ไหม มาค่ะ เอาถ้วยใหญ่ๆมาหน่อยลูก มาม่าไม่ต้องต้มแล้วลูก เจนนี่ไม่ได้อยากกินนะคะ แต่ก็จะต้องลอง เพราะว่าเราจะต้องขาย พันบ้าน ร้อยหกสิบเก้าบาท น้ำซอส ของครูเบียร์ เบียร์
มีใครเอาไปให้พี่ยูได้ไหมอะลูกค้าจะจ้างพี่ยูด้วย
ปกติ เดี๋ยวบีจัดการให้
ไม่รับ
พี่เบียร์พี่ยูไม่รับ
เอา
ไม่ใช่ไม่รับทุกแบรนด์
ไม่รับใช่ เพราะว่าเขาอะไม่รับรีวิวไง
ใช่
มีแต่พี่นี่แหละ
เขาให้บอสวันนี้
เออโอเค น่ารักจัง
เพราะเป็นสิ่งที่บอสควรได้รับ
เขาบอกเหรอ
ใช่
หัวดีมาก จ้างเจนนี่ต่อค่ะ วนสิบรอบก็ได้ค่ะ อ่ะฟัง น้องเบียร์ฟังพี่นะ ปกติพี่อ่ะ
ของทยอยมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ
ไม่มีเวลามาขายของอะไรแบบนี้ พี่อาจจะขายแค่ห้านาทีสิบนาทีแล้วพี่ก็ลงนอน แต่วันนี้ พี่จะขาย น้ำซอสให้ครูเบียร์ก็ได้ ขอเป็นเนื้อแล้วกัน ร้อยหกสิบเก้าบาทใช่ไหมคะครูเบียร์ มาค่ะ น้องเอาไปกินเร็วทุกคนหยิบไปกินเร็วที่อยู่นะที่นี้
ทำไมเป็นการรบกวนขอด้วยสิ
อะไรคะ ยังไม่พูดอะไรเลยเอาไปให้น้องอังกรตี้ด้วยอ่ะ
แอดมินหิวมากค่ะ
ขออนุญาตชิมนะคะเพราะได้ข่าวว่ารสชาติจะไปทางใต้เพราะว่าน้องเบียร์เนี่ยชอบกินอะไรทางใต้
อุ้ยบอส
สตอแกงส้ม
อ๋อ
อะไรแบบนี้
อืมแต่หนูเห็นไลฟ์สดแกทำแกงส้มอยู่
ใช่พี่เย็นตลอด เบียร์ พี่จะกินแบบนิดๆหน่อยๆเพราะว่า
เขาบอกอย่าใส่เยอะ รสชาติมันอร่อยอยู่แล้ว
พี่ไม่ค่อยรู้เรื่องครูเบียร์หรอกนะเพราะว่าไม่ค่อยได้แบบคุยกันแล้วก็เหมือนพี่ไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องใคร ครูเบียร์ท้องอยู่อะไรเงี้ยพี่ก็เพิ่งรู้
ลูกหญิงลูกชายคะ
ได้ลูกชาย
อ๋อ
แล้วก็ล่าสุดหมอห้ามเดินนี่
อื
ไปพัทยาด้วยใช่ไหมไปสเปซอ่ะ
ม อ่าใช่ใช่ค่ะ
อืม
นี่ขนาดว่าแบบ
เรามาถึงกี่โมงอะ
ไม่ค่อยว่างนะ
พี่ไม่ไม่ค่อยยุ่ง
เรามาถึงกี่โมงอะ
อืม
โปรต้าเขาตีกอล์ฟใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แฟนเขาน่ะ
ใช่ใช่ใช่
เขาไปผูกข้อไม้ข้อมือกันแล้วนี่
ถูกต้อง
น่ารักเนาะ
หนูอยากกลับบ้านนอนแล้วอะ
อืม
ทำยังไงให้ของหนูครบไปอีกยี่สิบแบรนด์อะ
น่ารักมาก
เพิ่งได้แบรนด์เดียวอยู่เลย
พี่ไม่ยุ่งเรื่องครูเบียร์ค่ะ
อืมพี่เจนนี่เป็นคนไม่ยุ่งเรื่องใครเลย
พี่อยากขาย น้ำซอสให้ครูเบียร์เฉยๆใช่มา
วันๆอยู่แต่กับผัวกับลูก เป็นคนดีเป็นคนที่น่ารัก
มาชิมน้ำซอสครูเบียร์กันค่ะ
อุ้ยอร่อยมาก
ยัง
อ่ะ
อืม อืม
คุณเบียร์ขายก๋วยเตี๋ยวเหรอคะ
ใช่ค่ะบางทีก็ขายทุเรียน
แล้วแต่อารมณ์ช่วงนี้เน้นของกินเพราะว่ากำลังบำรุงลูก
อืม ใช่แล้วก็เขามีลูกของโปต้าด้วยที่ครูเบียร์ดูแลดีมากเลยอ่ะ
ใช่ น้องมาตา
อืม โอ้ยมึงก็
อ๋อ
คุณลูกค้าโทรตามไม่หยุดเลยอ่ะ ฮัลโหลค่ะ
ของบีคือมันบอกชื่อเลยอ่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี
เรามีบางอย่างที่เหมือนกันนะคะเบียร์ ขยันขายของเหมือนกัน
อืม
อืม
อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจเลยว่าว่าปักแล้วมันจะขึ้นไหม
อืม อืม
อืมตัวตัวหอมส่งสุด
พี่ว่ารสชาติมันงั้นๆอ่ะ
อ๋อ งั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าปักปักขึ้นแล้วอ่ะ
กินได้แบบกอตตี้อย่าเสียงดัง
ก็
กินได้คำสองคำก็คือเบรกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าปักขึ้นแล้วค่อยโอนมาก็ได้ค่ะไว้ใจ
เพราะว่า รสชาติคือ
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
นู่นปิดกัน
งั้น
อืมไม่เป็นไรค่ะถ้าถ้าปักไม่ขึ้นก็
ธรรมดามาก
ยังไม่ต้องโอนมาก็อ่าได้ก็เดี๋ยวว่าว่ากันเอาให้ของเอาให้ของมาถึงก่อนพี่ยานีโอเคค่ะ
อืม อืม
จะยี่สิบล้านแล้วค่ะ
อืม
ของตรงหน้าเกือบประมาณสองร้อยแบรนด์หนูก็เครียดตามไปด้วยเพราะลูกค้าก็ดิวผ่านหนูยี่สิบกว่าแบรนด์แล้วเนี่ย
อืม อืม ถุงใหญ่มากอืม
อ่าคือเขาว่าจะเต็มที่ limit ให้หนึ่งพันบ้านแล้วเขาเอาตะกร้าลง
อร่อยอ่ะใส่เยอะไปเหรอ
ถ้าจะเอามากกว่าอ่าถ้าเกิดจะเอาสองพันนะคือก็ต้องจ่ายเป็นสองยอดอะค่ะ
พี่ใส่เยอะไปเหรอ
เหมือนเหมือนเหมือนค่าจ้างค่าจ้างเด็กเนี่ยก็คือถือสินค้าห้าถึงสิบนาทีแต่ถ้าเกิดถึงพันบ้านภายในสามนาทีเขาก็เอาตะกร้าลงเลย
ไหนโทรเข้ามาซิว่าพี่ใส่เยอะจริงหรือเปล่า โทรเข้ามาสิ อ่ะโทรเข้ามาตอนนี้เลย
ค่ะแต่ลูกค้าหนูอะจ้างทีละสองพันออเดอร์ห้าพันออเดอร์คือเขาโอนยอดทบมากันหมดเลย
คนอื่นหยุดโทรก่อน ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จ้าพี่โอนตังไปแล้วนะคะของแบรนด์แอนชานะคะ
เดี๋ยว
โอเคครับผม
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคจ้าสินค้าน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีจ้า
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอนี้ก่อนไป
อย่าใส่เยอะ
โคตะ ยายมพุ่ม
ฮัลโหล
พี่บีนี่ก็เก่งมากเนาะ
สวัสดีค่ะ
ทำงานคนเดียว
ค่ะ
ค่ะพอดีเป็นจากของพี่กิตตี้นะคะ
จ้า
พอดีโอนเงินไปแล้วนะคะ
โอเคครับผม
ได้ค่ะแล้วก็ส่งรายละเอียดคลิปไปให้ทางไลน์แล้วนะคะ
จ้า จ้าได้จ้ะ
โอนไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะคะพี่กิตตี้นาตาชาค่ะ
โอเคขอบคุณพี่กิตตี้นะจ๊ะ
ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้ะ
ค่ะสวัสดี
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
อ่าใช่เบอร์คุณบีไหมครับ
ใช่ค่ะบีพูดค่ะ
พอดีมาส่งของให้คุณเจนนี่รีวิวอะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวบีเอาไปให้คุณเจนนี่นะคะอยู่ตรงไหนล่ะคะ
อยู่ตรงหน้าสพอปากเกร็ดอะครับ
ค่ะหมู่บ้านอยู่ติดกับสภ.ปากเกร็ดเลยค่ะ
หมู่บ้านอยู่ติดสพอปากเกร็ด
อืม
อ่าชื่อหมู่บ้านอะไรครับรบกวนสอบถาม
แกรนบางกอกบูเลอวาร์ดค่ะ
บางกอกบุรวัตก็คือเข้าเข้าไปเลยได้ได้เลยใช่ไหมครับ
บอกว่าเอาของมาให้คุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นคนสวยค่ะ
อ๋อ
ใช่ต้องพูดคนสวยนะคะเดี๋ยวเขาไม่รู้
<laughs> โอเคครับเอ่อนี่คือเลยเลยจากสพอไปหรือว่าก่อนถึงครับ
ได้ค่ะ เลยมานิดนึงค่ะ
เลยมานิดนึงเนาะ
ค่ะ
โอเคเอ่อแจ้งรปภได้เลยใช่ไหมครับ
แจ้งได้เลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อิ่ม
ของเบียร์ออกเท่าไหร่แล้ว
อิ่มยังคะ
อือหือ พันห้าร้อยถุงขออีกห้าร้อยถุงให้ครูเบียร์หน่อยฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
จ้า
อันนี้แพรแบรนด์ เอ ที เอส น้องพี่โตชินะคะ ที่ส่งของไปตอนเช้า
ยังไม่ได้เลยเหรอโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งยอดให้เดี๋ยวส่งยอดให้
แต่ว่าไม่ได้ขึ้นไลน์เลย
โอเค ได้เดี๋ยวขึ้นให้ครับขอโทษนะคะคนสวย
ค่ะ ยังไงขึ้นให้แพรเลยไหมคะ หรือว่าตอนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งยอดให้ก่อน
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
สบู่สองมอยหนึ่งนะคะ
สบู่สองหมอยหนึ่งเอ้ยหมอย
ค่ะ
โอเค
ฝากด้วยนะคะ แพรกับพี่โตชิเป็นส่งไปพร้อมกัน
จ้าสวัสดีจ้า
ได้ค่ะ
จ้าฮัลโหล
ฮัลโหลครับสินค้าผมเจลลี่ไฟเบอร์ขึ้นกี่โมงครับ
จ้า ของใครจ้า
อ่าฮาเวียไหม
ฮาเวียมายังอ่ะพี่
ฮาเวีย
เดี๋ยวเดี๋ยวรันให้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพี่ดูให้เลย
ขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ฮัลโหลค่ะ
คือยังไงจะคอมาเหรอ
ค่ะพี่เจนนี่ค่ะ ตัวน้ำชงบำรุงผมนะคะ
กำลังต่อคิวค่ะคุณลูกสาว
สักครู่นะคุยกับลูกค้าอยู่
พี่เจนี่น้องน้องน้องโอนไปตั้งแต่ช่วงบ่ายๆพี่เจนนี่
ครับพี่ไม่ลืมจ้า
ให้หน่อยนะคะ
ให้เวลาพี่หน่อยนะ ได้
ค่ะได้ค่ะพี่เจนนี่สู้ๆนะคะ
ครับผม
พี่เจนนี่
ขอบคุณ
จ้าสวัสดีจ้าขอบใจจ้า
พี่เจนนี่ ครูเบียร์จะคุยด้วย
อุ้ยสวัสดีค่ะครูเบียร์
ชอบความเปิดโฟนด้วยนะ
พี่เจ น
อะไรจ๊ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆ แต่ว่าจะบอกว่าน้ำซอสใส่เยอะเกินไป
หรอ
เค็มไหม
อร่อยดี
ไม่เค็มใช่ไหม
ไม่เค็มอร่อย
ไม่เค็มแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเข้าลงรอบอ
ขอบคุณมากๆค่ะออเดอร์แตกมากขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจคือตั้งใจจะทำไปให้เพราะว่าเห็นจิ้มกับมะม่วงเมื่อเช้าแล้วทีเนี้ยคือจะบอกว่ามันไม่ใช่ไปกินกับมะม่วงเพราะว่ามันเข้ากันไม่ไม่เข้ากันเลย
อ๋อ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณออเดอร์หลังบ้านแตกมากเลยค่ะ
เบียร์สบายดีไหม
สบายดีค่ะพี่เจนสบายดีนะคะ
มีความสุขไหมคะช่วงนี้
มากๆเลยค่ะพี่เจน
ขอให้เบียร์มีความสุขเยอะๆนะ
ขอบคุณนะคะ
ความน่ารักกันอ่ะสองสองคุณแม่แห่งอนาคต
ขอบคุณพี่เจนนะคะ
คลอดเดือนไหนคลอดเดือนไหน
คลอดเดือนกุมภาค่ะ
หืมดีมากมีลูกเร็วอ่ะเราก็จะได้รักกันยืนยาว
ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะอย่าใส่เยอะนะฝากให้ยูจินด้วยค่ะบะหมี่อ่ากล่องหนึ่ง
เห็นแล้วหนูวาดหัวใจมาเองเลยเหรอ
อ๋อมีคนวาดไปให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะทานให้อร่อยค่ะ
อืมมันงั้นเบียร์พี่กินนิดเดียว
อ๋อใช่ไหมคะหนูก็คิดว่าพี่เจนไม่น่าจะแบบกินเยอะหรอกเพราะดูแล้วแบบว่า คือก็ก็เนาะเหมือนกำลังจะซูบอยู่ด้วยช่วงนี้เนาะทำงานเยอะเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเขากินแบบดาราสาว
อืม
จะบอกว่าวันที่พี่อเล็กไปไลฟ์สดด้วยรู้ไหมเขากินอะไรเขากินไข่ต้ม
กินอะไร เฮ้ยไข่ต้มเหรอ
อืม
ด้วย
จริงเหรอพี่เล็ก
แต่วันนี้